ผู้ดามสวัสดีเพื่อนๆพี่และมิตรรักและมีที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมกับยินดีต้อนรับสู่ช่องไอ้แมวเหมียวคนดีคนเดิมมาจ้าพี่จ๋านี่น้องมากับทุนสามร้อยนะครับพี่ๆทุกคนนะจ๊ะมาครับกับสายทุนต่ำคนดีคนเดิมขอเล่นเป็นห้าแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋านี้น้องเปิดเทอร์โบครับแล้วก็เปิด auto สิบครั้งจ้ะพี่จ๋าไปไปดูวันนี้จะเข้าหรือเปล่าสำหรับวายเบริโตจากค่าย พี จี นะพี่จ๋าอ่ะ เอาจ้ะเหมือนจะไม่เข้าจ้ะมาอีกหนึ่งดอก จ้ะไปอีกห้าสิบสองจ้ะจ้ะมาอีกหกแล้วหกสิบสองแล้วไหลไม่หยุดดอกนี่ combo แรกมาแล้วครับทุกคน คำแรกคำโตๆครับผมมาอย่างรวดเร็วจ้ะพี่จ๋าภายโอ้โหมาเร็วนะเนี่ยครึ่งนาทีแรกครับทุกคน กำไรมาตอนนี้ประมาณร้อยกว่าครับโอ้โหสวยมาก ไปต่อจะอ้าวดูคืนอ้าว scatter scatter มาโอ้โห หวานเจี๊ยบโอ้โห ต้องบอกนะครับว่าน้องเอาทุนตัวเองมาเล่นนะจ๊ะพี่จ๋าน้องเอาทุนตัวเองมาเล่นปรับเป็นทุนเองนะครับมาเล่นเร็วๆเพื่อนพี่ได้ดูนะครับมาเอาดูเกมนี้จ้ะพี่จ๋าก็ เหมือนเดิมนะครับน้องอยู่ที่ถึงสิบแปดปีนะครับไม่แนะนำไปเล่นตามนะผมใครที่อายุถึงนะครับอยากจะอยากจะหาเว็บใหม่ๆเล่นตามก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้กันนะจ๊ะพี่จ๋าเอาวันนี้ผมเติมเราเป็นระบบ wallet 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 นะครับทุกคนใครที่กำลังเว็บหาเว็บระบบ wallet มาก็เดี๋ยวแปะไว้ให้จ้ะพี่จ๋าต้องบอกว่าน้องเปลี่ยนเว็บไปเรื่อยนะครับเปลี่ยนเว็บไปเรื่อยนะเว็บไหนมีโอกาสแตกกันดีก็จะมาเอารีวิวให้พี่ดูนะจ๊ะพี่จ๋าขอแค่ผมได้เอาจริงผมได้ขอแค่ subscribe กับกดไลค์แค่นี้ก็ happy นะครับทุกคนก็ประมาณนี้จ้ะพี่จ๋าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับใครที่มีเว็บเป็นของตัวเองอยากจะเล่นเว็บตัวเองก็ได้จ้ะพี่จ๋าไม่ต้องเล่นตามก็ได้นะครับดูความสนุกสนานเท่านั้นนะครับเน้นตรงนี้นะจ๊ะพี่จ๋าว่าน้องแค่มาเล่นแล้ววิวรีวิวให้เพื่อนพี่ได้ดูนะครับส่วนการพิจารณาพี่จะเล่นไม่เล่นยังไงแล้วแต่พี่ๆครับน้องไม่บังคับไม่เป็นต้องเล่นตามเลยจ้ะพี่จ๋าโอเคไปต่อครับผมต้องบอกในต้นคลิปแบบนี้นะครับสำหรับคำเตือนแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเพราะเป็นเรื่องอันตรายนะครับสำหรับเกมแนวนี้นะเดี๋ยวมันจะดูดนะครับทุกคนโอเคไปต่อครับทุกคนต่อนี้คือกำไรน่าจะโอ้โหแล้ว scatter ช่วงแรกเหมือนจะแตกดีนะทุกคนรู้สึกว่าช่วงปลายเหมือนจะดูดคืนหรือเปล่าเอ่ยโอ้แล้วได้มาแค่ร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วผมแต่ถือว่าเป็นของฟรีจ้ะพี่จ๋าก็ใช้ได้นะครับไม่แย่จ้ะพี่จ๋าโอเคร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าไปต่อครับ เดี๋ยวปรับไปโอ้โห scatter สองรอบ ว้ายหวานเจี๊ยบทุกคนโอ้โหไหลต่อแบบนี้เลยฮะอ่ะมาดู scatter รอบที่สองครับผมหมุนฟรีสิบเอ็ดครั้งจ้ะพี่จ๋าเอ้ยสิบเอ็ดครั้งสิบสองครั้งวะโอเควายมาต่อเนื่องจ้ะพี่จ๋าแล้วไม่ได้ผมได้มาได้เข้าได้เข้าไปคูณสามครับตัวคูณเวลาเข้า scatter จ้ะพี่จ๋ามันจะคูณเรื่อยๆนะครับมันจะไม่กลับไปคูณใหม่เนาะก็ใครที่เคยเล่นเกมนี้นะครับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะเกมนี้เป็นหนึ่งเกมจากค่าย พี จี ที่อยู่ในกลุ่มของเกมเก่านะครับผมไม่ใช่เกมใหม่นะฮะ เกมมันน่าจะเก่ามากๆนะครับผมก็เป็นอีกเกมนะครับที่โอ้โหเกมดังนะครับทุกคนวายเบริโตนะครับเกมกะโหลกนะครับผมโอเคไปต่อจากพี่จ๋าเหลืออีกห้าครั้งครับแล้วเหลือสี่ครั้งอะจบที่เท่าไหร่เอ่ยเหลือสามครั้งครับผมโอ้โหเรากำลังจะจบรอบในไม่ช้าจะพี่จ๋าฮัลโหล เอ็ม จี แล้ววายเรียงแถวสามเรียงมาแบบนี้ได้ไม่แค่เก้าโอ้โหได้ไปนิดหน่อยจะพี่จ๋ายี่สิบเอ็ดวายยังเรียงอยู่อีกสี่สิบแปดจะพี่จ๋าแล้ววายแถวที่เก้าไม่ได้ขอวายแถวที่สามเรียงต่อแบบนี้อีกสิบห้าจะพี่จ๋าแล้วเบรกแล้วครับโอ้ย จบรอบไปแบบนี้ผมเงินรางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจ้ะทุกคนโอเคแล้วหมุนที่สองรอบมันจะพี่จ๋าดูว่าจะไปจบที่ไหนแล้วขึ้นวายมาแบบนี้ผมมันเรียงแถวกลางมาแบบนี้ได้ได้ไหมครับได้มา ห้าจุดห้าศูนย์แล้ววายแถวที่สามเรียงหมุนวายแถวที่สามยังคงอยู่คูณสิบสามแล้วโอ้โหวายแถวหนึ่งก็มีแต่ไม่ได้ ไอ้ เฮ้ยมันบั๊กเปล่าวะวายแถวหนึ่งกับแถวสามจริงบางคนจะเชื่อมสัญลักษณ์อะไรก็ได้ทุกคนเอ้ยแปลกๆว่ะเออ อ่ะไม่เป็นไรคนกำไรมาอีกสองร้อยหกนะครับไปต่อเดี๋ยวพี่จ๋าวันนี้จริงน้องตั้งเป้าไว้จ้ะพี่จ๋าตั้งเป้าไว้ประมาณคิดว่าอู้แต่กันเอ้ย เอ้ย ไปต่อทุกคน scatter เข้าโคตรถี่ทุกคนวันนี้น่าจะเป็น scatter ส่งท้ายจ้ะพี่จ๋าอุ้ยเข้ามาไม่ได้ครับโอ้โหมาให้เกอร์ตกใจเล่นนะอุ้ยวันนี้เข้าดีทุกคนอุ้ย scatter ถือว่าเข้าแรงมากๆนะครับไม่รู้เกมอื่นเป็นยังไงจ้ะพี่จ๋ายังไม่ได้ทดลองเล่นนะครับก็มาถึงก็เปิดในเกมนี้เลยนะครับผมโอ้โห คือเปิดถึงอะแต่จริงๆนะขั้นตอนการเล่นของผมเป็นทุกคนขั้นตอนการเล่นของน้องจ้ะพี่จ๋าหาเว็บนะครับแล้วก็อัดคลิปเลยนะครับแล้วก็มาเหมือนที่บอกนะครับเล่นเร็วๆให้พี่ดูนะครับแล้วแต่พี่ๆจะพิจารณานะครับว่าแตกไม่แตกเข้าไม่เข้าก็แล้วแต่นะผมก็ถือน้องถือว่าวันนี้ น้องว่าวันนี้เข้าดีอาจารย์พี่จ๋าไม่แย่เลยนะครับผมแล้วเหลือสี่ครั้งครับผมวายแถวสองแถวสามเรียงมาแบบนี้ใกล้จะจบรอบแล้วผมจะได้ตัวเควายแถวสามเรียงนี้หน่อย scatter มาสองตัวนะครับผมโอ้โหไม่ได้ต่อนะจ๊ะพี่จ๋าโอ้โห ไปต่อครับเหลืออีกสามครั้งครับทุกคน สองครั้งครับ แล้วใกล้จะจบรอบแล้วผมวายดอกนี้มาครับผมสองเท่า จบรอบนี้ไปสองร้อยหกจุดเก้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนี่หว่ายังไม่จบรอบนะผม scatter ยังไม่จบมาจ้ะพี่จ๋าเหลือสองครั้งครับไปไปดูต่อครับ อ่ะ เรายาวจ้ะพี่จ๋าสำหรับสายทุนน้อยนะครับใครสายทุนน้อยนี่เข้ามาดูก็ลองเอาสูตรไปปรับใช้ได้จ้ะพี่จ๋าไม่มีห่วงไม่มีกั๊กนะครับแต่ว่าใครที่เป็นสายทุนหนักทุนจ๋าๆนี่ถามว่าเกมนี้เล่นได้ไหมจริงก็เล่นได้นะครับถ้าเอามาทุนหนักๆแต่ว่า bet ค่อยไต่น้องก็ไปได้นะครับหรือว่าแช่ bet เดียวแบบนี้ไปก็ได้จ้ะพี่จ๋าประมาณนี้ครับผมอ่ะจบรอบประมาณนี้ขอสรุปนิดนึงนะครับทุกคนทุนสองหรือสามร้อยจะไม่ได้ได้กำไรประมาณสองเท่าครับผมก็เล่นแบบ real ๆทุกคนถามว่าจริงๆมันดูเหมือนจะเข้าดีนะมันเข้า scatter ถี่ใช่ไหมแต่กำไรที่มันได้มามันได้แค่สองเท่าทุกคนดูมันดูเหมือนจะเยอะนะจริงๆดูเหมือนจะเยอะแต่ว่าเออเหมือนที่เห็นนะทุกคนได้แค่สองเท่าก็อยากให้มีสติทุกครั้งนะครับ พี จี ทุกคนบางทีมันแจกนะครับบางทีมันดูดนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะประมาณนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ